หมดซบ มันจบแล้วสินะ จงจำ เน ฮะ นี่มันอะไรกัน การโจมตีของเจ้าแห่งทะเลสาบถูกบล็อกเอาไว้ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ค่ะฉันไม่เป็นอะไร แล้วคุณล่ะ ฉันดีใจที่เธอไม่ได้เป็นอะไร งั้นต่อไปฉันจะไปฆ่ามันเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง เออ โอเคค่ะ ไป และเหล็กกลายเป็นของเหลวนี่มันเวทมนต์ประเภทไหนกัน แกส่งเสียงแปลกๆมาสักพักหนึ่งแล้ว แกทำให้ปลาที่ฉันจะเอามาให้คุณชายตกใจหนีไปหมด บาปในครั้งนี้ของแก จะต้องจ่ายด้วยชีวิตเท่านั้น มอนสเตอร์ระดับ Overlord ตายง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ รัฐนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออฉันไม่เป็นอะไร เทียได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ฉันยังพอมียาฟื้นฟูอยู่บ้าง เอริก้าช่วยฉันหน่อยสิ ช่วยเหรอ ใช่แล้ว ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่นั่น ลองไปถามเธอดูว่าเธอเป็นนักผจญภัยหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ลองถามว่าเธออยากร่วมทีมกับเราไหม เธอสามารถฆ่า monster ระดับ Overlord ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และเธอยังมีพลังเวทมนต์อีกด้วย หากสามารถชวนเธอเข้าร่วมทีมกับเราได้ ทีมของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเราก็จะไม่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หวังแบบนี้อีก ถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วคนที่พาล่องเรือเป็นคนจัดการทุกอย่างตั้งแต่จับปลาจนถึงเสิร์ฟบนโต๊ะอาหาร สรุปแล้วคุณชายอยากกินปลาชนิดไหนกันนะ มันเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย มันเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้น ตัวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชายชอบทานปลาชนิดใด ตัวเรานี่ช่างบกพร่องในฐานะที่เป็นสาวใช้จริงๆ ขอโทษนะคะ ปลาสองตัวที่คุณถืออยู่นั้นกินไม่ได้นะคะ ตัวสีแดงมีเนื้อแข็งและมีกลิ่นคาวแรง ส่วนตัวที่มีสีสันสวยงามมีพิษร้ายแรง หืม ปลาสองตัวที่อยู่ตรงหน้าคุณทางด้านซ้ายจะดีกว่า เป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากในทะเลสาบเบโพ เธอรู้เรื่องปลามากน้อยขนาดไหน หมู่บ้านที่ฉันอาศัยอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามทะเลสาบฤดูใบไม้ร่วงฉันจะมาที่นี่กับครอบครัวเพื่อจับปลาชนิดนี้ พวกขุนนางหลายคนชอบปลาจากทะเลสาบเบโพ ดังนั้นฉันจึงสามารถขายได้ในราคาที่ดีมาตลอด ฉันขอถามวิธีทำปลานี้หน่อยได้ไหม อืม ได้แน่นอนสิคะ 10 นาทีต่อมา ย่างหรืออบไอน้ำหมักด้วยเกลือหยาบประมาณ15 นาที ใส่ขิงหั่นแว่น และใส่ไวน์ปรุงอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมันมีประโยชน์มากเลยล่ะ อืม ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะเรื่องแค่นี้เทียบไม่ได้กับการที่คุณช่วยเราจากเจ้าแห่งทะเลสาบเลยนะ คุณแอนเดินทางไกลมาที่นี่เพื่อมาจับปลาเพราะคนที่รักใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คนรักของฉันอยากกินปลาจากที่นี่ดังนั้นฉันเลยมาจับปลาที่นี่นะคะ คุณสามารถมอบความรักให้กับคุณที่คุณรักได้ คนรักของคุณจะต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยล่ะค่ะ หืม ใช่แล้วเขามีความสุขมาก และเมื่อเขาเข้าใจถึงความจริงใจความรักของฉัน เอาละขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของคุณนะคะ คุณหนูเอดูกาตอนนี้ฉันได้ปลามาแล้ว ฉันก็ควรจะกลับได้แล้ว คุณทอนคะ กรุณารอสักครู่ หืม ในเรื่องความรัก ฉันมีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อยนะคะ ฉันขอคุยกับคุณที่มีประสบการณ์เรื่องนี้สักครู่จะได้ไหมคะ ปัญหาทางอารมณ์เป็นหนึ่งในปัญหาที่ยากลำบากไม่กี่อย่างในโลกแห่งนี้ ซึ่งไม่มีคำตอบที่มันแน่นอน แต่เพื่อเป็นการตอบแทนที่สอนฉันทำอาหาร ฉันก็จะตอบให้ ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณตามประสบการณ์จริง โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของฉันเอง ฉันมีเพื่อน มีคนคนหนึ่งที่เขาชอบ ซึ่งเขาก็ชอบมานานแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาไม่ทราบว่าบุคคลที่เขาชอบนั้นชอบเขาหรือเปล่า นอกจากนี้บุคคลผู้นั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยมีไหวพริบและอ่อนโยนกับทุกคนรอบข้างเป็นอย่างมาก ผู้ชายประเภทเตาผิงที่ส่องสว่างให้กับทุกคนได้ชื่นชม คุณเข้าใจถูกแล้วเพื่อนของฉันกำลังวางแผนที่จะสารภาพความรู้สึกของเขา แต่คราวนี้ได้มีผู้หญิงอีกคนปรากฏตัวขึ้นมา รักสามเศร้าสินะคะ คือว่าช่วงหลังๆมานี้เพื่อนของฉันก็ลังเลอยู่เหมือนกัน เพราะว่าผู้ชายที่เธอชอบเหมือนจะชอบผู้หญิงคนใหม่มาก เธอเลยคิดว่าคงจะดีกว่าถ้าจะยอมแพ้ไป อย่างไรก็ตามพวกเขารักกัน และเธอเป็นเพียงคนรักในสมัยเด็กเท่านั้น ฉันเข้าใจปัญหาของคุณแล้ว ดังนั้นฉันจะถามตรงๆ คุณเอดูก้า คุณชอบผู้ชายคนนั้นมากขนาดไหนกันคะ ไม่ใช่ฉันนะคะ เราเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย งั้นฉันจะบอกความจริงกับคุณ ฉันชอบเขามาก ฉันชอบเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว และฉันก็ชอบเขามาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว และเขามากจนถึงขนาดยอมเสียสละชีวิตเพื่อเขางั้นเหรอคะ แน่นอน แล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะ ไม่ใช่แค่ชีวิตเท่านั้น เพื่อเขาฉันยอมทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่โลกไม่ยอมรับก็ตาม ในกรณีนี้คุณไม่ได้มีคำตอบนั้นอยู่แล้วหรอกเหรอคะ เฮ้ หากคุณรักเขาขนาดนี้ยังมีอะไรต้องถามฉันอีกอย่างนั้นเหรอคะ คุณแอน คุณหมายความว่ายังไง ทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ทุ่มเททุกสิ่งที่คุณมีเพื่อคนที่คุณรัก และอย่าได้เลือกสิ่งที่จะทำให้คุณกลับมาเสียใจที่หลัง นี่คือคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของฉันสำหรับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ขอให้โชคดีนะคะ คุณเอดูกา
Couldn't stop us, like a good drug. Never enough. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นตัวร้ายทั้งทีก็อยากมีฮาเร็มสาวๆเหมือนกันนะ EP ที่ 21 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Dance all night long till the lights come on. And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past.
Sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm
cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent.
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.